ครับเด้อลูกหลานที่เขย่าเซียมซี่งวดนี้เอาปังๆเด้อปูเด้อสิบหกมีนาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่สามโตตรงๆเด้อปูเด้อสาธุ
ขอแปดก็ได้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกๆท่านเด้อ ท่านผู้ชมครับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับกับทางช่องมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์ และพ่อทองแหล่คนเดิม นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมผมมาอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่านะครับ คืองวดที่แล้วเนี่ยเข้าเต็มๆเลยนะ แล้วก็เข้าหลายจุด เลขทูบได้มาสามเจ็ดเก้าเลขออกเจ็ดเก้าเข้าเต็มๆแล้วก็ เลขหางประทัดได้มา มันมีมีสามมีสี่มีเก้าแล้วก็มีเจ็ดมีสอง ซึ่งเจ็ดกับเก้ามันอยู่คู่กัน เข้านะครับท่านผู้ชม อ่าแล้วก็ ผมกับบ่าวเขียดบ่าวเขียดเอาใบนั้นมาให้ดูซึ่งใบตรงนั้นมันเป็นเก้าเจ็ดเก้าหรือเก้าหนึ่งเก้า ก็เข้าอีกนะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับงวดนี้ ของงวดวันที่ เท่าไหร่รู้ไหมท่านผู้ชม สิบหกมีนาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ เดี๋ยวมาตามต่อมาขอต่อนะครับการงวดงวดนี้นะครับวันนี้ก็เอารถคันนี้มา เหมือนเดิมตามเช่นเคยนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าท่านผู้ชม งวดที่แล้วก็เอาคันนี้มาแหละมันก็ออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาตามต่อกับศาลปู่พระยาเต่านะครับผมเด้อ ขอให้โชคดีกันสุขุสุขคนเลยนะครับ วันนี้พ่อทองแหล่ก็มาด้วยทั้งมาวินทั้งป้าต่อย นะครับผมเนาะอ่า สวัสดีครับผมพ่อทองแหล่ ป้าแต่งโตไหมเจ้าไหม เจ้าขึ้นเดฟครับเสีย ป้าแหน่งแหน่งแหน่งไหม เป็นไง
มา มันเป็นหมู่หมู่เจ้าต่อ
เอ้า ตกลงไปไหนพ่อไทยบ่
บ่ครับบ่วาง
บ่ว่างอีกแล้ว
บ่วาง
อะไรอีกยัง
เสียงหยัง
บ่มียังอะไร น่าจะเป็น
เขาปลอมบ่
อ่าห้างห้างมิ่มรอนบ่
บ่มีลบเลยนี่
บ่เออบ่เป็นยังบ่เป็นยังไปคิดยังเฮ้ยโอ้ยอีหยังพอนึกว่าซื้อ โอ้ย
เสียขาดเจ้าบ่ใจแบ่งตอน
อีหยังไป เออ แมน
ไปเฮาไปขอเพิ่น
ป่ะ
งวดที่ผ่านมาเขา
เข้าเต็มเต็ม
เออถล่มทลายครับ
สามเจ็ดเก้า
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาต่อย
เข้าเต็มเต็มได้อะต่อย
เขาเต็มเต็มถล่ม
แม่นเลขธูป
แมน
ทลายปู
แหม
นี่ครับป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ
พญาเต่าเนาะครับเนาะ
กับปู่พญาเต่า
ไปเฮา
เลขทูบทั้งเลข
อุ้ยหางประทัดโค้ง
ประประทัด
หางประทัด
สุดท้าย
หางประทัดมีหา
ทั้งเลข บักเขียดเอากระดาษไม่เบิ้งอ่ะ เจ็ดเก้าเจ็ดเป็นกระดาษอ่ะนะ
อ๋อเอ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 อ
เออ เข้ามาเต็มเต็มเลย นะครับผมท่านผู้ชม
อืม เอาพอท้องรอ
นี่
ครับ
โอ้พอท้องแล
ครับ
ก็แต่งตัวรอแท้
ดูดิ
อ้าวสวัสดีครับพ่อทองแหล
ป้า
มีไหม
สวัสดีครับรูปหล่อ
ใส่เสื้อลาย
ไม่มีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
มุเจ้าฟังหนังสือเป็นอย่าง
อ่า
เสียไม่แต่
อืม หืม
คืออย่าง
ป้าใส่เสื้อลาย
อันนี้ อันนี้ที่บอกกับ
ฮะ
ฮือนุกอันที่ อันอันแม่นท่านผู้ชมบ่
เออ
ถอกมาไหม
วางเลย
เทียนี่ไหม
เออ
ก็ที่ขอบคุณเพิ่นตัวเนาะ
อ๋อ
เอฟที่เพิ่นฝากเสือมาขอบคุณเออ
เออตึกเสือเป็นฝานมาให้พอนาดพร้อม
ครับครับครับนี่บัดที่นี่ตัวนี้หนุ่มอาร์มเอามาให้พอท้องแลใส่โดยเฉพาะตัวเดียวโคโลเพิ่นว่าพอ
อ่า เมียน
เออตัวเดียวโคโล
ท้องแลใส่นี่ยกก้อยแถมโปก
ฮะ
ครับผม
อืมไปเฮาขอเพิ่นตัว
ป้า
พา
รูปรอคัก
อืม
ปานว่า
เอาอีหยังใส่เกิบบ่นั่น
ลักษณะแล้วนี่อาต่อย
เกือบพ่ออืม
ฮะ
ถ่ายคลิปแล้วนะ
อืม
อืม
เด็กนี่หน่อยถือเบิ่งหมอลำ
ไปต่อ
มาที่นี่
เออ
นัดเพิ่นนัดผู้สาวไว้บ่
เออ
ก็หากไปปวดหนังมาไผเนาะที่ไปแก่ซอย
แก่กางเกง
เออ
ลูกน้องก็บ่ได้เอามานำ
มันแก่ยากกันบ่
เออ
ยากด้วย
ไปเอา
ดูดีมีแห้งบ่ปวดดอกคือ
เออคันเว้า
เวลาทำงานเนาะครับเนาะ
นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ กับศาลปู่พญาเต่านะครับผมนะเอ้า
เอา
เรียกทูผู้ใดมาจุดอยู่เนี่ยเอา ฮะ ฮะ โอ้บ่มีหยัง
เดี๋ยวลองเลยจะไป
ระวังระวังพอ
มันมีงาไหม
ไม่มันโลนดูท่านผู้ชม
เอาผู้ใดคือจุดเลขธูป
นี่มาจุดเรียกทูอยู่นี่ท่านผู้ชม
เอา
งาไหมแหงบ่เบิ่งกันน่ะ
ใครมาขอ โชคลาภกับปู่พญาเต่าจุด
ห้าหนึ่งหนึ่ง
หาหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่งหรือหกหนึ่งหนึ่งนี่แหละ โอเคตามนั้น
จุดจุดอะไรที่
อืม นะครับกับปู่พญาเต่านะครับหวดหวดนี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาใจเนาะ
แม่นค่ะ
ปังแน่นอนครับผมนะครับ
หางประทัดนี่สามสี่เก้า
เขาประทัดกับเขานะครับเด้อ
นี่
หางประทัดกับเขา
หาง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 ที่มาจุดโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะนี่
ตามที่จำได้วะ
อืม
ตามที่เบิ้งยุคคลิปไหม
แมนกะ
อ่าเขา
สามสี่เก้า
อาวิน เก้าเก้ามันอยู่กับเจ็ดเด้
สอง เออเก้าก็เจ็ดอยู่นำกัน
อยู่เออมันอยู่น้ำกันแล้วมันออกเจ็ดเก่าถือว่าเข่าเนี่ยปู
อืม
แม่น
ปู่พญาเต่า
อืม
อยู่แถวเดียวกันเลย
นี่เนาะค่ะ
เออ
โค้งสุดท้าย
โอ้
อืมครับ
นี่เนาะค่ะมาจุดประทัดเข่าค่ะ
อันนี้ก็แสดงว่า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
หางประทัดที่ปะต่อยซองยื่นเข่าสองงวดด้วยต้น
อันนี้ก็ก็
แมน
ที่สามก็เข่ามาแล้วเนาะ
เขาได้นี่
เอออันเอออันนี้หางเออ
เลขหางประทัดเก้าเจ็ดเก้าสองนี่ก็
กับเขาคือกันนะ
นั่นเห็นไหม
นะครับเนี่ย
ก็ถึงบอกว่า
อืม
อืม
เพิ่นควายไหม อันนั้นก็เข่านั่น นั่นที่ว่าพอท้องแลว่า
นี่หางประทัดล่าสุดท่านผู้ชม
เออ
เออ
หกหนึ่งเจ็ด
คือ
เก้า
ไหม
เข้านะครับนี่ครับ
ก็ก็เจ็ดตัวเดียวกัน
อ๋อหกหนึ่งเจ็ดเขา
เลขมันออกเจ็ดเก้านะครับนี่เจ็ดกับเก้าอยู่ที่กันครับท่านผู้ชม
ครับเออเขากัน
อันนี้ผู้ใดมาจุดเลขธูปนี่
เห็นไหม โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ
นี่เนาะค่ะเลขธูปผู้ใดมาจุดนี่เนาะ
โอ้ เก้ากับเจ็ดตรงกันเลยเนาะ
เป๊ะเลยอาวิน
อืม แต่ว่าที่แน่ๆคือเลขถูกอ่ะ
เลขทูบ
เลขถูก
สามเจ็ดเก้า
หาหนึ่งหนึ่งหรือหกหนึ่งหนึ่งนี่แหละ
สามเจ็ดเก้าเข่าเต็มๆ
เมียน
ค่ะท่านผู้ชม
เลขถูก ปู่พญาเต่า
นะครับท่านผู้ชม
เนี่ยกับเลขธูปเนาะค่ะคน
นี่แหละครับ
เพิ่งเทียนผม
มาจุดขอ
นี่ไปเรียกบ่เทียน
ห้าหนึ่งหนึ่งหรือ
เทียนเริ่มเหมือนอะไรท่านผู้ชม
เทียนใหญ่เหลือเดียวต้น
เมียน เรือนเดียวท่านผู้ชมเทียนมันเหมือนแล้ว
เอา
กระจัดกระจายหมดเลยท่านผู้ชม
เทียนนี่ยังคือกระจายแบบนั้น
เทียนใหญ่เบิด
เมียน
ก็แต่ว่าก็เบิ่งร้อยยังก็เขาเอิ้นจังซี่แหมเขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นหยัง
นั่นเดี๋ยวหาหนึ่ง
น้ำตาเทียน
ที่นี่เบิ่งตามน้ำตาเทียนก็ได้เด้อเพิ่น
ชมนั่น ห้าหนึ่ง
เป็นดิเบิร์ดเด้
นี่หาหนึ่ง
เป็นไปได้อีหยังก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นล่ะครับ
นี่ฮะ
ข่อยถอยข่อยถอยมากข่อยตื่นตัวนี้ว่าหันตื่นตื่นอีหลีเลย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ หึ ตื่นอิหยังตื่นอีหลี
นี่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 
ตื่นงาใหม่
ข่อยมา มาถึงนี่ข่อยไหม
อ๋
นี่ไหม
อ
เกือบห้องแล้วบ่
อืม
มามาเลือกขวดเอ้ย
เอาอีหลีเป็นลูกผู้ใด
อาวิน
อีหลีก็เป็นลูกตื่น
อาวิน ทายทางผุนมากันนะทายออกมานำน้ำกันกันนะว่ามีอย่างบ่หลังหลังนี่เด้อ
เบิ่ง
อ้าวแยงมาแยงมาแยงมา
นี่ฮะมีหยัง
เอา พอท้องแล
ครับ
มีอย่างว่าอาวิน
เจ้ามาเบิ่งในกล่องดูเจ้าตาดีเจ้าตีเลข
ไหนล่ะ
มีอะไรไหม
เป็นนี่
ว่ามีอย่างเนาะ
โอ้น้ำตา
นี่
เขาพี่ยังเนี่ย
เทียนบ่
เออแม่นนี่เจ้าเบิ่งดูนั่นเป็นตัวใด
โอเค ครับท่านผู้ชม
โว้ว น้ำตา
นี่ตัวนี้เลขหยังเลขห้าบ่
อันนี้กับ ห้าสี่เจ็ด
โอ้ยหาตัวนี้คือมันแปดเนาะ
ข้อสองสอง
อืม
โอ้ยคุณงามเรียกน้ำตาเทียนเบิ่งเด้อเพราะว่าคันลงเปงสิ
อืม
อืมแม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
แตกซาแตกไส้เลย
นั่นเดี๋ยวหาหนึ่งมังกังด้วยอาต่อย
ดวงแต่ละคนโชคแต่ละ
โอ้เดี๋ยว
อาต่อย
คนบ่คือกันแม่น
หาหนึ่งหนึ่งนี่ห้า
เอาติ
เออพี่ไหมพี่ไหม
หนึ่งหนึ่ง นั่นเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวอีกทางนั้นก็แม่น
หาหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งตัวนี้ก็ไม่รู้อะไร
นี่เลขห้าเด้นี่
นั่น
นั่นแหละหนึ่งหนึ่งพ่อ
โอ
เบิ่ง้เบิ่งทางหนุ่มอามนะ
ห้าหนึ่งหนึ่ง เห็นไหม
น้ำตาเทียน
เอาตัวเองดีดีนั่นหาหนึ่งหนึ่งเห็นปะ มังกังนั่นน่ะ
เอา
อาวินก็เห็น
สามได้นี่
อ่า
อ่า
ถือว่าเพื่อนให้โชคให้ลาภเข้านะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ
เบิ่งเด้อ
ฮะ ไปท่านผู้ชม
เบิ่งดีๆมีหยังบ่
เดี๋ยวไปกราบไปไหว้ไปขอโชคขอลาภครับผมกับศาลปู่พญาเต่าครับผมโอเคครับ
เดี๋ยวไปเตรียมถูกเทียนสักการะกราบไหว้ปู่พญาเต่ากัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
คนเดิมคนเดิม
สวัสดี
ทั้งสามช่องเลย
มารายการตัว
ก็หนุ่มอาร์มคนเดิมมา
มาเป็นผู้เพิ่นนะครับเนาะ
ครับผม
ชาแนล
อืม
ป้าต่อยคนมีเซนส์นะคะ
ครับผม วันนี้ท่านผู้ชม เรามาอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่านะครับ
ค่ะ
คือ งวดที่แล้ว เลขทูปเดมาสามเจ็ดเก้า
ถูกต้อง
เลขหางประทัดที่เราจุด เจ็ดกับเก้าอยู่ตัวกัน
อ่ามีสาม สี่เก้าแล้วก็ข้างล่างสองเจ็ด
สองเจ็ดซึ่งเจ็ดกับเก้าอยู่ตรงกัน
อืม
ออกเจ็ดเก้า แล้วก็เบ้าเขียนเอากระดาษที่ว่าไอ้คนยังแสบเตียวแสบเตียวไหม
นี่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 อยู่ข้างหลังนี่
เออเอาวินนั่นเด็เอาอยู่หันอ๋อเขาบ่เห็นเลยมั้งหัน
เฮ้ย เอามาเบิ่งกันนะ
นี่เด็ที่ว่าแสบเตียวแสบเตียวดีเด็นี่เด็เจ็ดเก้าเจ็ด
วายว่าที่นี่
เออ เออ
บูเจ้าจะเป็นคัก
แต่ยังทายให้เบิ่งอยู่
เออมือมือนั่นที่ที่ว่า ปู่พญาเต่าเพิ่นขยับ
อืม
เพิ่นมาทางพี่ไหม
อืมแล้วก็เห็นกระดา
เลขเซียมซี่เจ็ดเก้าสอง
อ่า
วันนี้กระดาษตัวนี้ก็อยู่หัน
แต่ยุหันเออที่เอาวินมา
แสดงว่าเพิ่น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 สิซื้อมาหาหาเซียมอ่า
ก็เป็นเจ็ดเก้า เพิ่นให้เจ็ดเก้า แมน
หาเลขหางประทัด
แมน
โอเค
กับกระดาษแผ่นนี้
แมน
ถูกต้องอันที่ว่าเพนนั้นหันเนาะ
อ่า แม่น
อืม
ถ้าพ่อถ้าพ่อเขาออกมาทุกงวดหรอแหม เลขหางประทัดนี่เขาทุกงวดได้นี่
เจ็ดเก้าเข้าเต็มๆเลยโอ้
อืม
เขาทุกงวดเด้
เขาเต็มเต็ม
หายอยู่นี่ล่ะนี่
อืม
เอาเออ ไอ้เลขทูบที่เขามาจุดบ่
เออ
หาหนึ่งหนึ่งบ่
แม่น เออหาหนึ่ง
แม่น
กันเลขเทียนนี่เด้
หาหนึ่งหนึ่งหรือหกหนึ่งหนึ่ง
เอาเลขน้ำตาเทียนบ่ยังบ่
อาต่อยน้ำตาเทียนหาหนึ่งหนึ่ง
อยู่เอ้ยแบบที่นี่
เฮ้ยทั้งเทื่องมัน เออ
หาหนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
งวดนี้ปังแน่นอนนะว่าปังแน่นอน เพิ่นที่ให้ต่อ แต่ว่ากะท่านผู้ชม วังเวงเนาะ เพราะว่า วังเวงดี
บ่บ่มีร่มหลัง
อืมลมผมนี่เงียบสงัดเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้เสียงยัง
เสียงจิหลี
กิริร้องเออ
ที่บ่ที่เป็นสิบ่
แม่น
ฮะ
ที่ว่าเขาไปไต่กิริเคยไปไหนเขามาหาตาเขาดีดอกพอต้องแลไปไต่น้ำเขาบ่ได้ดอก
อืม
เด็ด
ใต้กิริดนะครับ
ไต่กิริ เรื่องเลือกงาไหมงาที่เขา
นี่นี่คือปัญหา ระวังแต่ยามไหมดาวิน มันมันมีงาแห่งมันโลดลาย
ขึ้นนิ่งเด้
นะครับมาขอปู่ก็คือ เด็กเซียมซี่กับเด็กทูบนะครับเขาเคยมาขอนะวินเนาะ
เฮ้ย
พอเป็นยัง บ่ต้องเห็นยังเขาบ่ต้องทักท้วงเขา
ตัวเลขที่รถตุ้มอามนี่
เออเลขเขาตลอดเลย
อืม
งวดที่มา
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าถือว่าเขาได้เจ็ดเก้า
งวดที่มาก็ระวัง
เมื่อว่ารถขั้นใดไปดูๆนั่นออกคือเพียเลยเนาะ
ก็คือจังไปปูคุณหารใช่ไหม แม่ต่อยบ่เคยขี่รถคันเวียไป
เออ
ทะเบียนสองเก้าเจ็ด
ผมผมกับเว้าอยู่
น้องอาม
แม่นคือยัง
บ่เคยขี่ไปยักเทียล่ะ
มาท่านผู้ชม มาบอกกล่าวกับศาลปู่พญาเต่าไปด้วยกันเด้อท่านผู้ชมเด้อมาขอโชคขอลาภเพิ่น กันงวดงวดนี้นะครับท่านผู้ชมนะมาอาวินบอกกล่าวเพิ่น สาธุ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกเพิ่น
สาธุสาธุเด้อปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ปู่พญาเต่าผู้ยิ่งใหญ่มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องวินชาแนล หนุ่มอามคนเดิมพอต้องแลคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้นก็ได้เดินทางมาหาปู่อีกแล้วมาสักการะกราบไหว้และของเส้นไหว้ปู่ ซึ่งงวดที่แล้วปู่ก็ให้โชคให้ลาภเขาเลขถูกสองโตคือเลขถูกสามเจ็ดเก้า พร้อมโดยหางประทัดที่มาจุดถวายโค้งสุดท้าย มื้อนี้ลูกหลาน ตั้งใจเป็นแน่วแน่เพื่อว่าสิมาขอโชคลาภเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมบารมีปู่เต่า ขอให้ปู่เต่าโปรดเมตตาสงสารให้โชคลาภสามโตตรงๆของงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ได้สามโตตรงๆเด้อปู่เด้องวดต้องหันได้สองโตละงวดนี้ขอสามโตตรงๆเด้อปู่เอ้ย ขอให้ปู่ให้ได้สามโตให้ลูกให้หลานเพื่อสิได้มีเงินมีทุนประสับในการมาสั่ง ต่อเติมหอหรือว่าศาลปูนี่ให้ใหญ่แล้วก็ได้เทปูนเพื่อว่ากันฝนกันแดดกันลมในหน้าฝน มื้อนี้ลูกหลานกลับมาขอสำนีละปูขอให้ปูเมตตาสงสารเด้อปูเด้อสามโตตรงๆของวันที่สิบหก มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อปูเด้อสาธุสาธุ
สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ
เดี๋ยวมันคือจะสิ่งตามาใช่พอต้องเรียน
สิงตา
อ่ะพ่อ
แมนเดี๋ยวเบิ่งปูไหม
เดียวเดียวเลย
พอต้องเรียเป็นหุบตื่นนี่ได้บ่หัน
อืม
คือเป็นตาฝาดเนาะ
ชุบ
แต่ว่าเลขหางประทัดงามดี
มานี่ ตอนล่มมาพี่ดา
บ่บ่
เงียบไหมมันเงียบเงียบยังไงวะ
เฮ้ยเอา ไม่หยังพอต้องเรียกไปหยัง
ไม่ยังวะ
ไม่ไหม
ฮะ
ไม่ ไม่เท่า
อืมว่าไม่ยังมาพอมันกิ่งไปซื้อมั้งมันอาจจะเป็นโล่งโล่งล็อกกิ่งมันจะซื้อมั้ง มันไม่ยังมา ขอเงาเซียมซี่นะครับ ฮะ ว่า
อืม
ไม่มีใครอับจากเทีย
เอาไม้พอก่อนมาที่นี่วนไปผุดพอกำลังสิมาหยิบเดี๋ยวบัดหัน
เอาให้เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีใครเห็นอย่างโอ้โอ้ยมา
กำลังหยิบเด้
อ่ะเว้ยตรงตรงปังปังเด้อลูกหลานที่ขยเงาเซียมซี่งวดนี้เอาปังปังเด้อปูเด้อสิบหกมีนาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ สามโตตรงตรงเด้อปูเด้อสาธุ
ขอแปดก็ได้ ยกมือขอแปดก็ได้เด้อพอนำมาที่นี่พอต้องเลี้ยวบ่เลี้ยวบ่เลี้ยวบ่หัน
เอาเหลียวมาทางพอต้องเลยอีหลีเลย
มาที่นี่
พ่อ ขยเงาเซียมซี่หันหน้าทางเลย
ข้างว่าวันก็นี่เลี้ยวเลี้ยวบังอามเด่น
หมายความว่าไงนี่
เลขเซียมซี่แน่นอน
อืม
เบียนเขย่าเลยอ่ะ
เพราะว่าเพิ่นหันแต่งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
เออ
หันไปมองประทัดกับมองนี้
หันมาทางพี่
แมนเขา
เจ็ดเก้า
เขาเก็ตเก่า
ไม่เรียกเท่าไรบัตรเฮา
ยังไม่โดน
อ้าว
อืม
มา
อ้าวปังแน่นอนเซียมซี่ปังแน่นอน
เอาลองกันนะ
หมายแรกครับผมลงมาแล้วครับ
แรกออกมาแล้วค่ะ
เก่ามาบ่เนาะ
เป็นหงมาหน่อยเนาะ
หมายเลข
หมายเลขเก้า
เก้า
นั่น
หืม
หมายเลขเก้าครับ
เก้าตี
เก้า
เก้าอีหลีท่านผู้ชม
บ่ต้องเรียกเก่าบ้าบ่เก่า เก่ามาบ่เนาะพ่อนะบ่ทันเห็นนี่ยังเด้มาอีหลี
เก่าจะบอกเก่าอีหลี
เก่าอีหลีอ๋อ
นี่หัน
เก่านะครับท่านผู้ชม
ปูปูเตาปูพญาเต่ากับเก่าแม่นบ่
อ่ะปูเอ้ยตรงตรงนะปูเด้อ
แม่น คันเก้านี่ สบาย
เอ้าล้นไหมซองเลย
เอาสองไม้
สองไม้พร้อมกัน
ไหมซ่องพอนะแต่สองไม้นั่นละวะ เอาตัวไหนลกก่อนลกหลังก็ลวกกันเอา
เอ้า เอาวิน เก้าเก้าศูนย์ เลขบอกยาง
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
งามเลยเด้
หรือ
เลขงามนะ
หกหกศูนย์
เอาต่อยเลขงามนะ
เก้าเก้าหกศูนย์
เลขงาม
นี่ล่ะ
เลขนี่งามมากเลย
ของแท้ของจักบ่
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
ท่านผู้ชมเลขสวยมากนะครับเก้าเก้าศูนย์
เลขหางประทัดตัวนี้มี มีเก้าศูนย์นี่นะ
นี่เด้
เออ
ที่เป็นนี่มา
เจ็ดเก้าสองศูนย์ห้า
บอที่ที่ ปู่พญาเต่าเพิ่น
มาทาง
หันมาทางนี้
หันหน้ามาทางนี้
นี้น่ะ
พอท้องเรือเบา
เอาสิ เพิ่นหันหน้ามาทางนี้ปะ
แมน
อืม
ให้เบิ้งเลขประทัดตัวนี้พ่อ
ถูกต้อง
อืม
อืม
ตัวนี้พ่อเลยพอหันหน้ามาทางพี่หันมาประทัดมาทางพี่
ห้าศูนย์แปดเก้าสอง
แมน
คือเลข ซี เอ็ม ซี นะครับท่านผู้ชมได้มาเก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
อย่าลืมนะเก้ากับหกตัวเดียวกัน
ถูกต้อง
อืม
โอ้โหเลขนี้
เก้าเก้าศูนย์
ไม่ได้ยินโดนเลยเลขตัวนี้
แมน
แม่น
ฮะ ก็เอียงกันแหลกอะไรกันแหลก
บ่มีหยังมั้งแต่ว่าที่แน่ๆมีหนูเด้อ
เก้าเก้าศูนย์
หนูมี
คันแม่นเก้ามาติ
อืม
ไปบ่หลอดปู่พญาเต่า
เก้า
โอ
ปู
้
ปูปูเพิ่นน้ำเก่าอยู่แล้วเนาะ
ตรงๆเลย
ถูกต้องแล้วห้อยสลายอยู่นั่น
อืม
มีเก้าติดทุกอันเด้นี่
อืม
อันนั้นก็เก้าหนึ่งเก้าเนาะที่
แมน
โอ้แต่ว่าพอทั้งแลงวดที่แล้วแหมที่เพิ่นขยับ
แรกๆนะ
ขยับหันหน้ามาทางพี่ เฮาได้เว้ากันอยู่เดะเนาะว่าเพิ่นหันหน้ามานี่เพิ่นต้องซื้อหยังสักอย่าง
พยายามนิ่งๆไว้เด้อมันมันต้องมีอย่างบางอย่างดิ
อืม
แล้วก็หนึ่งเพิ่นเพิ่นขยับนี่แล้วก็บอลมนี่มันมีอย่างบางอย่าง
แต่ว่ามันบ่ล่ม
เออ
นี่เด้ออวินเพราะว่าหูหูซึกได้เลยเดี๋ยวนี้นี่สั่นมาตั้งโตได้นี่
แสดงว่าขันเพิ่นหันหน้าไปทางใดก็แสดงว่านั่นล่ะ
อืม
แสดงว่าเพิ่นเออเพิ่นสื่อบอ
เลขอยู่ทางนั้นแม่นบ่
แมน
กว่าเลขต้องอยู่ทางนั้น
ถูกต้อง อันนี้เขาคิดคิดไปดอก
อา
อืม
นะครับท่านผู้ชม
บ่แน่อิหยังก็
ฮะ
เฮ้ย
นี่อย่างอาเตยกระแลก
บ่รู้เสียงหนูบ่
อีนั่นอีหยังคือเบิ่งผู้ใดเบิ่งทางนั้นบ่บ่เห็นอีหยังสิ
เฮ้ออับซองมากาวินแล้ว
แล้วบ่มีหยัง
เอา
ก็ก็เอาไฟสายแยงเลาะ
คือจังพากันยางอ้อมเบิ่งอย่างดี
เออ
บ่มันมีหนูหนูมากินข้าวอั่น
ตัวแต่มีหนูมีอยู่
แม่นหนูมี
ถ้าหนูมี
หนูมากินข้าวเปลือก
เฮ้อ ตัวตอนซ่องบ่ได้ซ่องเบิ่งไอ้ขนาดนั้นเด้
ตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเด้อปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ขา ทีมงานหนุ่มอามคนเดิมบ่ได้มาลบลู่ลบอย่างนี้มาขอโชคขอลาภ
แต่ว่าเอาสิเอาวินนะครับท่านผู้ชม
อืม
เลขทุกตัวนั้นเบิ่งแล้วก็เบิ่งไป
อืม
ก็คือจบ แต่ว่าเพิ่นหันมาทางพี่ขอเบิ่งเลขประทัดตัวนี้พ่อ
เออแม่นๆ
ครับผม ถูกต้อง
ห้าศูนย์แปดเก้าสอง
กับกับเก้าสอง
โอ้ย
นะครับ
เอามีเก้ามีศูนย์นำตัว
คือให้
ไม่เท่าล่มบ่ ปังแท้เลย
กำลังสีว่าว่าพอท้องแรขอมีเก้ามีแปด
อืม
แต่ก็ต้องหางประทัดตัวนี้คือฮะนี่คือเป็นจังซี่มาวิน
พ่อ ไม่เท่าว่าเบิ่งนี่พ่อ
แม่เท่าล่ม เอาแม่เท่า
โอ้ยยายต่อยเห็นเป็นเลขตัวเลยนี่
นุ่มอาม
หือ
ฮะ
เห็นเป็นเลขบ่อ่ะ ทำไมเท่าไม่เลขบ่
แล้วอีเวอร์
อยู่ว่าจะได้บ่เล่นเตย
เห็นป่ะนี่นะ นัมเบอร์
มีแต่ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออก
นัมเบอร์ถ้วย
อืม
เอาวินเลยบอกอย่างชัดเลย
ตัวอะไรล่ะ
ถ่ายซ่องอีหลีมันมีหลายตัว
หือ
ตัวแต่ซ่องธรรมดานี่
นี่ละตัวนี้ละติง ที่ว่าพอต้องแล ตื่นที่แรกอ่ะ
ใส่เบิ่งใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเลขได้นี่
ลองเด้อ
ถ้วย
ห้า
ต้องข้างหน้านี่มันเป็นสี่บ่อ่ะมันเก้านี่
แม่น
สี่ห้า
เออ
ศูนย์
สี่ห้าศูนย์
อืม แต่มันมันก็เบื้องหลายหมองมันก็เป็นหลายหมองท่านผู้ชมเอาสี่ข่อยก็แค่จ้วงให้เจ้าเบิ่งซื้อ
เบิ่งเบิ่งก้นเบิ่งแม่น อืม
บ่ต้องไปเบิ่งหยังก็หลายพ่อเนาะ
อืม
แม่นมันหลาย
เอาซ้ำนี่พ่อเดี๋ยวมันสิหลายโตเดี๋ยวมูเจ้าสิว่าคอยว่าซ่องเลขหลายหลายโตบ่เอานะครับท่านผู้ชม
อืม
แมน
นะครับ
มา บ่อยเบิ่งบ่
อืม แสดงว่าเอาที่แน่ๆคือเลขหางประทัดตัวนั้นล่ะไป
อืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ตกใจหมด
อืม
ตีหัวเจ้าของ
โอ้ยเออมันจับจีหูดมากทีนะมันหูดเจ้าของ
เออนี่เป็นเพิ่นให้นับอันนี้
บัว
นี่มิจะมิจะขอนี่
บัวที่ว่าจะจับมันหลุดมาเบิ่งนะมันเมินเหมือนมันเมินเห็นไหมเมิน โอ้ย เก็บโตฟี่กันนี่
ปัดเว้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เรียกทูบใหม่เพิ่นไป
เจ็ด แปด
นี่ตัว
เฮ้า
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดข้อ
นี้มี มีหาย เห็นไหม สิบแปดคอ
สิบแปดข้อ
สิบแปดขอนี่คักบ่บัดที่นี่
แล้วตรงกับเลขรถน้องหมาไม่ได้มีแปดหนึ่ง
อืม
สิบแปดขอ
แปดหนึ่งเจ็ด
สิบแปดคอนี่ว่าเป็นคอคอคอขาใกล้คิดว่าต้มน้ำยากระปุนบ่แม่นเด้
หืม
อืม
อืม
<laughs> เรียกใครเฮ้
ไม่ มันบ่แม่น
เออ
เฮ้สิบขอคำตอบบ่
ก็ได้ บ่ เพิ่นเว้าเรื่องนี้แสดงว่าหิวแล้ว
เออ เอาถือว่า ถือว่าเห็นเลขก็คือสี่ห้าศูนย์ได้นี่เนาะ
อืม
แม่น
กับสิบแปดคอ
สี่
อ่าสิบแปดข้อ
พอ
สี่ห้าศูนย์ก็สิบ
อ่า
ตรง
แปดขอ
ก้นถ้วยนี่เห็นเป็นห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนี่เอาตรงเด้อมันก็ยังเป็นเลขพอนาดเด้
เออ
บัดที่นี่
ที่ถวยลดลงมา
เฮามาเห็นเลขทูปทุกมื้อนี้ก็ยังเป็นหาหนึ่งหนึ่งที่เป็นบอกเจ็ดหาหนึ่งมันยังมาเข้าเด้
อืม
งวดนี้บ่แน่เด้ของแบบนี้บ่แน่บ่นอนเด้อ
เนี่ย
แม่นแม่นแม่น
อา อืมนะครับท่านผู้ชม
หกหาหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเราเอากล้องมาดูเลขทูปแล้วก็ขออนุญาตกลับเลยเนาะอาวินเนาะ
แม่นค่ะ
ที่เดี๋ยวไม่ได้รบกวนปูโดนนะครับท่านผู้ชมไปโอเคครับตามนั้นอาวิน
ไป
ไปครับ
ไปเนาะค่ะ
นะครับท่านผู้ชม นะครับโอ้อาวินเดี๋ยวเด้อ โอ้อาวิน โหท่านผู้ชมเฮ้ย อืม
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะขอดูนี่
มาทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชม ที่ขยับ
โอ้ไม่อย่างนั้นครับท่านผู้ชม
เลขหางประทัด
อาวินบอกเดียววิน
เจ็ดเก้าสองศูนย์ห้านี่
นี่นะครับ โอ้ เดี๋ยวเด้อ
แล้วก็มีมีมีกระดาษ
ตรงนี้ทำไมมันบาดภูขยับท่านผู้ชม
ที่เป็นเลข
แล้วก็หางประทัดก็มี
นี่เดี๋ยวผมให้ให้ดูรอยปู่ตรงนี้เลยท่านผู้ชม
เก้าหนึ่งเก้านะครับ
ว่างวดนี้
นะครับนี่ผม
งวดวันที่สิบหก
เดี๋ยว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 ผมดับแสงให้โอเค
มันอยู่ใน
ใครเห็นเป็นเลขไหมหรือยังไง
นะครับท่านผู้ชม
ถ้าเห็นเป็นเลขก็เม้นมานะครับท่านผู้ชม
เตาเป็นหันหน้ามาทางนี้เนาะค่ะ
นะครับ
หันหน้ามาทางนี้
ปู่ขยับให้คล้ายๆกับสี่เหลี่ยมให้ไป
หนุ่มอามเขย่าเซียมซีเนาะค่ะเนาะ
ดูเลขตัวนี้นะครับที่อยู่ต้นไม้
เอา
เขาอยากจะดีได้มาเก้าเก้าศูนย์นะครับ
เลขธูปเนาะค่ะ
เก้าเจ็ดเก้า
เลขธูปกับปู่พญาเต่า
หรือ เก้าหนึ่งเก้าครับ
เลขธูปใหม่เบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ
เห็นไหมท่านผู้ชม
นี่ศูนย์หนึ่งเก้าครับ
เลขธูปกับปู่พญาเต่าของงวดวันที่สิบหกมีนา
นี่นะครับ
ตรงนี้คล้ายๆเป็นเลขนะครับท่านผู้ชม
สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด
ออกเจ็ดเก้าเลยครับท่านผู้ชม
นี้นะคะ
ตรงนี้ จุ่มนี้คล้ายๆเป็นเลขเลยครับ
ห้า สามสองค่ะ
ตรงนี้
เดี๋ยววันนี้ปู่ขยับอีกนะครับ
สาธุเด้อปังปังเด้อปู่เอ้ย
โอเคครับ นี่
พญา
ปู่ขยับ
ตรงนี้ตรงนี้เป็นสี่สามนะครับท่านผู้ชม
เต่าที่ศักดิ์สิทธิ์ปู่พญาเต่าที่ยิ่งใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ขยับมาด้านนี้นะครับ เลขหางประทัดเต่า
ปู่หูแก้วตาทิพย์เนาะ
ตัวนี้
โอเคครับตามนั้นนะครับ
ห้าสามสอง
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย
สำหรับตัวเลข
ห้าศูนย์แปดเก้าสอง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้กันเนาะ
อืม
อย่าตา
ค่ะเนาะ
ขนลุกเลยอาวิน
โอ้โชคดีปังๆนะครับท่านผู้ชมเด้อ
อ๋อนี่บ่ที่ปูปูหันมาทางพี่บ่
แม่นอำงวดงวดที่แล้วเพิ่นหันไปทางนั้นเขาเลย
นี่เด้ เออ
เก็ดเก้า
ท่านผู้ชม
งามตัวนี่หาว่าทัดตัวนี้งาม
ห้าศูนย์แปดกับเก้าสองครับอันนี้คือปู่หัน
แม่น
งาม
มาทางนี้ครับ ปู่หันมาทางนี้ครับท่านผู้ชม นะครับปังแน่นอน
แม่น
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมปู่พญาเต่าเพิ่นหันมาทาง
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลข
นะครับ
เลขธูปนะครับ
เลขหางประทัดเนาะค่ะ ห้าศูนย์แปดเก้าสองเนาะค่ะเนาะ
เลขธูป
สาธุเด้อปัง
แล้วตรงนี้ท่านผู้ชมนี่นะครับผมคือ
ห้าสามสอง ห้าสามสอง
อ่า
สามสองสิ
เดี๋ยวนะ
โอ้งามตัวนี้
นี่ไงที่ที่บอกว่าที่เอาให้ดูเจ็ดเก้าเจ็ดท่านผู้ชม เข่านะครับเลขเพิ่นเข่านะครับท่านผู้ชม
อ่ะโชคดีปัง
เลขปูเข่าที่อยู่ตรงนี้เนาะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
อืม
ครับ
เอาวิน
ขอ
เอาว่าเฝ้าเถอะ
ปู่พระเจ้า
เสียงยัง
เพราะว่าหมาได้ยินเสียงหมาหอนแล้ว
เอาน่ะ
เอออีหลี
เอ้ยคนที่
อีหลี
แสดงว่าเห็นไหม
น่ะ
แม่น
ฮะ
ได้ยินอีหลีได้ยินอีหลี
แสดงว่าหมาเห็น
แม่น ท่านผู้ชม นั่นมามาหอนท่านผู้ชม
เท่าเดิม
ห้าสามสองหรือหกสามสองนะครับท่านผู้ชมเด้อ ขอให้โชคดีเฮงด้วยครับผมกับ เลขธูปปู่พญาเต่าครับเลขสิบสี่ได้มาเก้าเก้าศูนย์นะครับ
สำหรับคลิปนี้ไว้นะครับ
ขอให้โชคดีนะครับท่านผู้ชมนะ
ปู่พญาเต่า
เฮงด้วยกันสุขุสุขเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหขนลุกดิอือ นะครับท่านผู้ชม เอาต่อยบอยเดี๋ยวประกาศอยู่อยู่ไกล
โอ้ต้น
เอามาอยู่ไกลเลยท่านผู้ชม
ค่ะเด้อฝากกดไลค์
เดินทางไปไป
ไปนะครับท่านผู้ชม
กดแชร์ ตาม
ตามนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันหนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต่อยคนมีเซนส์ มาวินชาแนลพ่อทองแหล่คนเดิม สำหรับวันนี้กับที่ศาลปู่พญาเต่าขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เฮงๆรวยๆแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับผมสวัสดีครับ
ลำรวยๆตลอดปีตลอดไป
ขอกล่าวคำว่า สวัสดี